สวัสดีครับ เอ่อ วันนี้ก็พบกับผมในเกม FIFA Online สาม นะ วันนี้จะมาแหกนักเตะกันเล่นนะฮะ ด้วยดวงด้วยจำนวนเงินหนึ่ง เอ้ย โอ้ย ลิ้นพันกัน ด้วยจำนวนเงิน ยี่สิบสามล้านสี่แสนเก้าหมื่นสี่พันสามร้อยหก เอ้ย สี่สิบหก บาทนะฮะ จะซื้อได้กี่ตัวนะฮะ ก็ช่างแม่งมันเถอะ ที่รู้ต้อง นักเตะที่มีราคาสักนิดหนึ่งนะฮะ เอ่อ แบบว่าแฟรงค์แลมพาร์ดนะ โอ้ ไม่ไหวแน่นอนนะฮะ บอกแบบนี้ ซันเซต ไอ้ชัน ทุย ซันเชสนะฮะ เอ้ย ซันเชส หรือว่า อะไรวะเนี่ย มันชื่อว่าอะไรวะ เออ ช่างมันเถอะ อืม โอซิลไหม โอ โอซิล ไม่มีบวกสี่ ไม่เอาเว้ย ใครวะเนี่ย ไม่รู้จัก อืม ดีมิด ดิมิเตอร์ อะไรเนี่ย เออ ช่างมันเถอะ บวกห้า บวกสี่ อยู่ไหนนี่ อยากได้บวกสี่อ่ะ จะได้ตีติด ไอ้ยะ อีชาเฮ้ย ไม่มีเว้ย นี่อ๋อ อเล็กซิสซันเซส อยู่นี่นะฮะ ชัน ชัน ซันเชส นะฮะ ออกเสียงให้ถูกนะฮะ ซันเชส นะ ดูปากนะจ๊ะนะฮะ อ่า เจอเหยื่อนะฮะ มา เอาบวกสองให้มันเท่ดี อ่า ตัวแรกนะฮะ ก็เป็น อีติด มันชื่ออะไรช่างมันเถอะ อืม ช่าง ช่างมันเถอะ ปล่อยมันไปตามอารมณ์ฮะ มาฮะ เราแหกไปหลายตัวแล้วฮะ โดนดูก็แหกไปแล้วนะฮะ มาเลย ตัวแรกนะ ตัวแรกนะฮะ จะบวกได้หรือไม่ สูตรนะ เขาบอกว่า นับหกครั้งด้วยกันนะ ใช่ไหม คุณแสงเพชร
อ่าฮะ
อ่า นับกันนะครับ หนึ่งฮะ เอา เอาใหม่เดี๋ยวนับผิดนะ มา หกครั้งนะฮะ หนึ่ง หนึ่งนานนะว่าหนึ่งครับ สองครับ วอยเมาส์หายด้วยครับ สามครับ สี่ครับ ห้าครับ หกครับ อืม เจ็ดไหม เจ็ดละ กดเลยครับ อืม ลาก่อนครับ แตกหายเอ้ย เอ่อ แสงเพชรครับ มีอะไรจะบอกครับ
ครับผมว่าอะไรครับ
บวกห้าติดครับ
เย้
<laughs> ไอ้เหี้ย ได้ไงวะ หนึ่งตัวแรกผ่านนะ อ่า พอได้บวกห้านะ บวกหกต่อนะฮะ สุดยอดนะฮะ เราคนมุ่งมั่น <laughs> หรือเปล่า อ้วมุ่งมั่นเนี่ยแตกเร็ว ใช่ไหม นี่ เอาสาม เอาสาม ขายทำไมล่ะ เฮ้ย ซื้อดิ นี่ฮะ บวกหกครับต่อครับ อืม เราใจเอาหกแสนแล้ว หกแสนบวกเลยฮะ นะฮะ เพื่อความสิริมงคลของร่างกายนะฮะ นะฮะ กี่ล้านเนี่ย โอ้ สิบล้านแล้ว บวกหกนะฮะ เราบวกกันเลยฮะ มาบอกเลยฮะ กี่ทีวะ บอกหกเนี่ย กี่ทีวะเนี่ย สองไอหนึ่งละ
อ่าเอาแค่สองสอง
สอง ห้องตายไอสัตว์ สาม สี่ฮะ ห้าครับ โอ้ไปเล่นกับพ่อไหม ห้า หก เออเออหกแหละ เออเจ็ดนะฮะ แปดแปดแปดไปครับ นานเป็นไงรอช้าหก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 เออหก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 เอ๊แตกครับ ฮ่าตามนั้นนะบวกห้าติดไม่เอาไม่ดีๆบวกห้าติดดีๆไม่เอา แม่งชอบบวกหกแตกเลยไงสมน้ำหน้าไหมเออ ทุย แม่งเศร้าอ่ะ เล่นมุกกับกูอีกไอ้นี่เงียบปิดเลย ฮัลโหลครับ คุณอยู่ในสายหรือเปล่าครับ มี
ครับอยู่ครับขอโทษครับขอ
เอาละครับ
ผมเล่นผมเล่นอยู่ครับผมเล่นอยู่ขอโทษ
อ่าฮะ เอาละครับ อ๋อเข้าใจเข้าใจ <coughs> บุฟฟอนปีนี้ทำไมมันกากกันวะ สาม เออเฮ้อ เอออิสโกอิสโกนี่บวกสี่มีไหมไม่มี หาตัวที่ว่ามัน มันง่ายต่อการแบบต่อการ ตีติดนะฮะ เมื่อกี้บอกว่า สองอะเอานี่ดีกว่า ไม่เอามันไม่คลาสสิกต้องเอาหนึ่งบวกสี่นะมันจะเทพอะ สุดยอดนะ ผาในหมดมันเนี่ย ลาก่อนเถอะ จูฮัทไม่ไม่ต้องไม่ต้องนับอะไรนะสูตรหาอะไรไม่ต้องมีหรอกอ่ะกดเลยฮะ เออไปแล้วจูฮัทบ๊ายบายจูฮัทอืมไปละอืมไม่ไม่ไม่บวกติดแล้วเนี่ยดูเชิงแล้วเนี่ยแตกแล้วเนี่ย ไปแล้วจูฮัทนะ อือหือ โอ้ย อืม เอ้ยวิดิตเออวิดิต สี่บวกสี่ มาเรามาบวกขึ้นบวกหกกันดีกว่า ขึ้นบวกหกกันดีกว่านะฮะครั้งนี้ เราไม่ยอมแน่นอนนะขึ้นบวกหกนะบวกห้าบวกสี่ฮะ ถ้าเราขึ้นได้แล้วก็ ขึ้นได้นะครับมาครับ หนึ่ง เหี้ย สองนะฮะ สามโอ้ย ช้าจังมา สี่โอ้ยได้โอ้ยลีลาหลาย จอกเอ้ย เน่านะตัวฮะ แสงเพชร แสงเพชร
ครับเล่นอยู่
โอ้หกติดเว้ย เย็ดเค แคปแป๊บนะฮะ แคปแป๊บ แคปแป๊บ นะ แคปแป๊บนะ แคปแป๊บ อ่าแล้วหกแล้วต้องบวกเจ็ดต่อนะฮะ เพื่อเป็นการฉลองอนาคตของชาติ ทุย ใช่ไหมเนี่ย เอาเอาสามมันเป็นไฮไลท์ของของนี้ บวกเจ็ดนะ เพื่อจะได้ไหม ถ้าได้ก็บวกแปดไปเลยครับ บวกแปดได้ก็บวกเก้าครับ คีโม เย็ดเค เอาไหมเนี่ย บวกเจ็ดนะเนี่ย เอาเลยดิ บวกเจ็ดเนี่ย หนึ่งฮะ สองนะฮะ สามนะฮะ โอ้ย สี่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 นะฮะ หก เอ้ย ห้าดิ หกได้ไงวะ ห้าเดี๋ยวเออ หกนะฮะ โอ้ย บ้าบอย ลาก่อนครับ อีลิกบวกหกครับ ลาก่อยครับ อืม ตามเชิมครับ สิบเอ็ดล้านแล้วฮะ และ และ เหลือตัวหาย เออ โกดีกว่าโก มันมีโกถูกตัวหนึ่งดีกว่า เราจะมาบวกหกกันนะ มันชื่อว่าอะไรวะ นี่ปะ เอิญ อ่ะ ไม่เอาแม่งแพงว่ะ เดี๋ยวแม่งไม่มัน ดิเดเดโก้ ไม่ อืม บุฟฟอน ธรรมดาดีกว่า เฮ้ย จำชื่อได้ละ มันเป็นตัว J เว้ย J J นี่ไง นี่ไง นี่ ถูก ถูก เนี่ย ถูก ถูกมากเลย ไม่มีตัว ตัว ตัวปีเตอร์เช็ค เออ ปีเตอร์เช็ค บวกสี่ สองล้านนะ ไป เลิกนะ เราจะมาขึ้นบวกหกต่อนะ อ่า หมดตูดวันนี้แหละครับ แปดล้านเองอะ ลาก่อนครับ ปีเตอร์เช็คครับ บ๊ายบายครับ อยู่กับกูไม่นานหรอกครับ ถือมาก็แห่ครับ ดูเชิงแล้วเนี่ยฮะ เออ บ๊ายบายครับ ไม่รอดแล้ว อยากขึ้นบวกเกตโชว์รอบๆเนี่ย เออ เออ แตกไป แตกไป แตกให้หมด เออ แตกให้หมดเลย อืม ไอ้เหี้ย เออ ฟอร์เกาแม่งก็แพงเกินไป ตัวข้างล่างก็อาจจะถูกกว่านะ เออ นี่ไหม ไม่มีขาย ไม่มีขาย อิสโก้แม่งมีบวกสามไม่เอา ขี้เกียจสี่บวกสี่บวกห้าไม่เอาไม่ชอบ เออ แม่งก็แพงเกินไป นี่ก็ไม่มี Orga ออสการ์นะออสการ์ ออสการ์มันจะขึ้นบอกสีกันออสการ์มาเราเพื่อนกันไหม ถ้าเราเพื่อนกันเราเราก็ติดนะถ้าไม่ติดก็ช่างมันเถอะ นะ เขาบอกว่า การบอกสีนี้มันต้องใช้ การนะห้ารอบนะหนึ่ง สอง สาม สี่ไปเลยนะฮะ ต้องมีห้าไปเลยนะสุดยอดไหมล่ะจุดๆนี้แต่ครับไม่รอดครับอืม อ่าก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ทำไมครับแม่งแหกพอละวันนี้จบครับจบข่าวครับบ๊ายบายครับ ก็ ขอให้ทุกคนกดไลค์กดทับกดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ จากใจ